ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ มาพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเรือสำเภาจีนแผ่นดินใหญ่ขนาด สี่สิบสองเซนติเมตรของคุณทองนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในขั้นตอน การวางพื้นนะบน ตืดตืดตืด <laughs> ตืดตืดตืดอีกแล้วนะครับ ก็ยังอยู่กันอีกหลายวันนะครับ ตืดตืดตืดเนี่ยคิดว่าคงจะอยู่กันอีกอีกอีกพักนึงนะครับ ก็สำหรับขั้นตอนนี้นะก็เอาไว้สำหรับให้ใครที่สนใจที่อยากจะมีเรือเอาไว้ในครอบครองนะครับ ได้เอาไปถามนะ ถามคนที่บอกว่าเรือลำนี้นะ เหมาะสำหรับคุณนะครับ เอาไว้สำหรับแก้ฮวงจุ้ยนะ ตั้งตำแหน่งนี้ดีตั้งตำแหน่งนู้นดีนะครับ เป็นการปรับฮวงจุ้ย เป็นการแก้ฮวงจุ้ย ก็ให้เรานั้นนะครับถามถามกับเขาเลยนะครับว่าแล้วเวลาที่ปรับพื้นเรือนะ ให้มันมี ความเสมอกันนะครับ ไม่ให้เรือมันเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเนี่ย เขาใช้วิธีการใส่ตืดตืดตืดนะครับสามพยางค์นะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดเขาตอบเราไม่ได้เนี่ยนะครับให้ให้ให้คิดแล้วนะครับว่าเฮ้ย คุณคุณจะไปต่อนะหรือหรือคุณจะถอยนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะในในส่วนหนึ่งฝากเอาไว้ให้คิดนะครับ เพราะในขั้นตอนของเรือเนี่ยนะครับเขาเขาก็จะเหมือนกับเราเราสร้างบ้านนะครับ ว่าเขา ช่างเขาก็จะรู้นะครับว่า เสาเป็นแบบไหนนะครับเสเป็นยังไงนะครับ ตั้งกันแล้วตั้งอเสแล้วควรจะวาง ขื่อหรือควรจะวางจันทันก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ก่อนที่จะวางแปหรือก่อนที่จะวางลานเนี่ยควรจะมีดั้งหรือว่าควรจะมีอกไก่ก่อนไหมนะครับ นั่นแหละก็คือเขาจะมีขั้นตอนของเขานะครับ อย่างอย่างเรือนี่ก็เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็คือการตั้งการวางกระดูกงูนะครับ การตั้งกงเรือนะขึ้นกระดานทีละแผ่นละแผ่นละแผ่นนะครับ ก่อนที่จะมาวางพื้นเนี่ยนะเขาจะมีการเจาะลูกประสักนะอุดลูกประสักยาเรือข้างในมาหมันข้างนอกนะครับ จนไปถึง เนี่ยขั้นตอนการวางนี่แหละ ก่อนที่จะปรับพื้นเนี่ยก็คือการวางตืดตืดตืดนะครับสามพยางค์นะครับ ก็ฝากให้ถามเขานะครับ ก็ วันนี้ก็ วางเสร็จแล้วปูพื้นเสร็จด้วยนะครับ ยังไงก็มาถึงจุดนี้ก็ใครที่รับฟังรับชมมาถึงจุดนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครจะสนใจเรือสำเภานะครับ จะเอาไว้ไป เสริมฮวงจุ้ยที่บ้านนะครับ หรือเป็นของฝากของขวัญเนี่ยโทรมาได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สาม หก แปด หก แปด สาม สาม นะครับ หรือจะเป็น LINE ไอ ดี ที่ rattder นะครับ R A T T D E R นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ